รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอาชีพออนไลน์ ซึ่งเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหลากหลายอาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางสำหรับอาชีพเสริม หรือเป็นกิจกรรมยามว่างของคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการอาชีพออนไลน์ ขอนำเสนอ ในชุด มือถือสร้างรายได้ กับอาจารย์ธวัชชัยศิริวราวาสวิทยากรผู้มีประสบการณ์การทำงานด้านผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ จะมาถ่ายทอดเทคนิค เกร็ดความรู้ กระบวนการทำงาน เพื่อสร้างรายได้จากโทรศัพท์มือถือ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมธวัชชัยศิริวรวาทนะครับ วันนี้ ก็เป็นโอกาสดีที่ ได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์การทำงาน ทั้งใน งานโฆษณาที่เคยผ่านมาและงานออนไลน์ที่เคยทำผ่านมา วันนี้อาจารย์ก็ได้แบบ มี ส่วนมาช่วย บรรยายในหัวข้อเรื่องมือถือสร้างรายได้ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าว่าเจ้ามือถือเครื่องนี้จะสามารถทางสร้างรายได้อะไรให้กับเราได้บ้างนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาชำแหละแกะเปลือก ให้ เห็นถึงกระบวนการการทำงานและวิธีคิดในการสร้างแบรนด์ในการทำงานการถ่ายภาพด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว เรามีเทคนิคการถ่ายภาพยังไง สาม คือมีการสร้าง วิดีโอคอนเทนต์และมีการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ที่เป็นบทความสำหรับในการที่เอาไปใช้ในการโพสต์ ในการสร้าง วิดีโอไวรัลในการสร้าง ช่องทางการจัดจำหน่ายใน market ออนไลน์ยังไงนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูกันทีละหัวข้อเลยนะครับ โดยอาจารย์จะเริ่มจาก ประวัติการทำงานของอาจารย์ก่อนว่าเคยทำงานผลงานอะไรมาบ้างนะฮะ งานที่อาจารย์ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือมีเรื่องของดูแลเรื่องของ Digital Brand Marketing ทำวิดีโอไวรัล Communication แล้วก็ออนไลน์ Social Listening ต่างๆนะครับให้กับบริษัทชั้นนำทั่วประเทศมากมายตามนี้นะฮะครับ โดยที่เราก็จะมี ลูกค้าหลักๆเจ้าใหญ่ๆโดยกันที่ดูแลในส่วนของโฆษณา ตัวโดยหนังโฆษณานี้เนี่ยอาจารย์ดูแลในเรื่องของแคมเปญ การทำ สื่อสาร การทำแบรนด์ ก็จะเป็นลักษณะของการทำ อันนี้คือตัวอย่างของการทำวิดีโอคอนเทนต์ชนิดหนึ่ง ลักษณะของวิดีโอประเภทนี้ก็คือเรียกว่าวิดีโอสัมภาษณ์ การทำวิดีโอประเภทนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าวิดีโอสัมภาษณ์ ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกตรงไปตรงมาในการสื่อสารนะครับ จากผลงานที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้ แชร์ให้ดูนะครับ ก็มีทั้งที่เป็น ที วี ซี โฆษณาออนไลน์ marketing แล้วก็ ดูแลในเรื่องของแบรนด์ของหลายๆสินค้าด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็จะ มาเฉลยและชำแหละให้ดูว่าวิธีคิดของแต่ การทำแคมเปญแต่ละโฆษณา มันมีผล ยังไงบ้างต่อ หัวข้อของเราก็คือมือถือสร้างรายได้นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์ต้อง พูดอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆมือถือสามารถสร้างรายได้ได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของการเป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ มี channel ของตัวเองก็สามารถสร้างรายได้ได้จาก ช่องทางนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆช่องทางที่สามารถทำได้ หรือบางคนที่มีความรักความถนัดในการถ่ายภาพ ก็สามารถถ่ายภาพวิดีโอ ภาพนิ่ง หรือภาพเหตุการณ์ต่างๆ ภาพสต็อกต่างๆเนี่ยอัปโหลดเข้าไปขายในตามเว็บไซต์ต่างๆได้ หรือบางคนที่มีความถนัดทางด้านการเขียน article เขียนบทความพวกนี้ก็สามารถ รับเป็นแอดมินดูแลเพจ รับเป็นคนเขียนคอนเทนต์ออนไลน์ ได้ หรือแม้กระทั่งจะเขียน บทความต่างๆสำหรับการขายมีในก็สามารถสร้างรายได้โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ ฮะ ซึ่งวันนี้ อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการต่างๆอย่างละเอียดทีละขั้นตอน ซึ่ง หัวข้อที่อาจารย์จะเอามาแนะนำเนี่ย ก่อนที่ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของอ ว่าเราจะเป็นคนเป็นครีเอเตอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจะเป็นช่างภาพหรือจะเป็นนักตัดต่อวิดีโอเป็น filmmaker เพื่อขายคลิป ต่างๆพวกนี้ในโลกออนไลน์นะฮะหลักการหนึ่งที่เราควรต้องรู้ก่อนก็คือเรื่องของ digital marketing คำถามคือก่อนทำไมเราต้องเข้าใจเรื่อง digital marketing ก่อนนะฮะ เพราะว่า digital marketing เนี่ยจะเป็นตัว เป็นตัวการวางแผนกลยุทธ์ในการทำงานของเราว่าเราอยากจะทำ งานออกมาในทิศทางไหน มีโอกาสที่จะขายได้ไหมลูกค้าเป็นใคร แล้วก็จุดมุ่งหมายของเราคืออะไร ซึ่งพวกนี้ อาจารย์ก็จะเอามา อธิบายฟังทีละข้อนะครับ โดยการที่ Digital Marketing เนี่ยฮะเราจะเริ่มจากการที่ การสร้างแบรนด์ก่อน ซึ่งการสร้างแบรนด์เนี่ยก็คือเหมือนการสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา ของ สิ่งของของที่เราต้องการขายเนี่ยให้มีการจดจำในในว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ ลักษณะ รสชาติกลิ่นสีพวกนี้ก็คือเรื่องความจดจำของแบรนด์ทั้งหมด แม้กระทั่งเรื่องสีโลโก้ต่างๆก็จะมีความหมายที่สำคัญในการสร้างแบรนด์ นะครับ งั้นเราก็มาดูกันที่หัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับ สร้างกลยุทธ์และการสร้างแบรนด์ยังไงให้โดนใจนะครับ ฟืบ ครับ เดี๋ยวขอไปนี้ก่อน อ่า อ่าสร้างกลยุทธ์สร้างแบรนด์ยังไงให้โดนใจ เริ่มต้นจากการสร้างธุรกิจที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคือหนึ่งเลยเนี่ยเราจะต้องสร้าง แบรนด์ ให้ แข็งแกร่ง มีคุณภาพ เป็นที่จดจำและลูกค้าจำได้ สอง จะต้องสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากบทความ คอนเทนต์ที่เกิดจากการ การทำกราฟิกถ่ายภาพ หรือคอนเทนต์ที่เกิดจากการทำวิดีโอ ฮะ สาม การสร้างช่องทางในการสื่อสาร อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าช่องทางเนี่ยจะต้องเป็นช่องทางที่ตรงและโดนใจ ตรงกับ target กลุ่มลูกค้าที่เราจะเลือก ใน ช่องทางนั้นๆนะครับ ช่องทางก็มีหลายช่องทางด้วยกัน จะมีตั้งแต่ Facebook Instagram ไอ จี ไลน์ ไลน์ แอด ตอนนี้ก็มี Twitter นะครับ แล้วมีอีเมลและ Google Search Engine อีกมากมายนะครับ สี่ การสร้างโฆษณา การสร้างโฆษณาเนี่ยฮะ อ่าก็จะเป็นการสร้างโฆษณาลักษณะเป็นแคมเปญเพื่อให้ได้ผลตอบรับและ ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะครับ ห้า สร้างระบบการวัดผล ครับ ระบบการวัดผลเนี่ยฮะจะช่วยทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยของเรามีอะไรบ้างนะครับ หก สร้างระบบ auto สร้างระบบ auto ระบบ automation เนี่ยฮะจะมีส่วนช่วยทำให้ คอนเทนต์หรือและการดูแลของเราเนี่ยเบาลงขึ้นเยอะนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูการสร้างแบรนด์ ใน online marketing นะฮะ การสร้างแบรนด์ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์ในการสร้างเนี่ยฮะ เราจะต้องรู้จักตัวตนที่ชัดเจนของแบรนด์ เช่น สิ่งที่จะบอกให้กับลูกค้าทราบว่า แบรนด์ของเรานั้นมีอะไรดี และ ตัวตนของเราเป็นอะไรนะครับ ครับ ทีนี้ก็เราก็มาถึงหัวข้อกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์นะครับ กลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์นั้นมีความสำคัญยังไง กลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์นั้นมีค่อนข้างกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มีความสำคัญมาก เพราะว่าแบรนด์เนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ ลูกค้าเนี่ยเกิดความจดจำ สร้างความจดจำและประทับใจในรูปลักษณ์ของแบรนด์ ลักษณะของแบรนด์สินค้านั้นๆนะฮะ ทำไมเราต้องให้ความสนใจในเรื่องของแบรนด์ เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าสินค้าทุกอย่าง ทุกวันนี้ที่เราเห็นและพบเจอกันในตามท้องตลาดเนี่ย เราจดจำจากการจำแบรนด์สินค้า เวลาที่เราคิด หรือเวลาที่เราต้องการอยากจะใช้สินค้าประเภทนั้นๆ เราจะจับ เราจะจับจดจำสินค้าของแบรนด์นั้นๆ อย่างเช่นสี แบรนด์บางแบรนด์ใช้สีแดง บางแบรนด์ใช้สีเหลือง สีเขียว เราจะจดจำแบรนด์สินค้านั้นนั้นๆได้จากสี ซึ่งสีพวกนี้ก็จะถูกกระบวนการความคิดมาจากการสร้างแบรนด์จากตัวตนของ product นั้นๆนะครับ แบรนด์ที่ดีจะต้องประกอบไปด้วย ห้า ข้อ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ตัวตนของแบรนด์ต้องชัดเจน ชัดเจนลักษณะหมายความว่าเป็นแบรนด์ที่มีลักษณะ บุคลิกภาพเป็นคนยังไง อย่างเช่น บุคลิกภาพเป็นผู้ใหญ่ใจดี สีน้ำเงิน อ ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็จะเป็นแล้วก็ขายสินค้า นำเข้า Import Import ก็จะเป็นแบรนด์ สีน้ำเงินที่ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ต่อไปเป็นแบรนด์โทรศัพท์ ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เรื่องของใช้ สีแดงนะครับ บอกพูดถึงความเร็วแรง ทุกคนเห็นแบรนด์ตัวสีแดงตัวนี้ก็ทุกคนก็จะรู้เลยนะครับว่า ในเครือข่ายโทรศัพท์นี้เป็นสีอะไร ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือแบรนด์ของเครือข่ายที่เป็น สี สี สีเขียว ทุกคนก็จะรู้เลยว่าจะเป็นสีอะไร นี่คือลักษณะของตัวตัวอย่างของการตัวการมีตัวตนของแบรนด์ที่ดี เราก็พอพูดถึงสีและประเภทของสินค้าเราจะจดจำได้ทันทีครับ สอง รู้จักลูกค้าให้ดีนะครับ การที่เราจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องรู้จักลูกค้าว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนยังไง มีลักษณะนิสัยยังไงชอบอะไรนะครับ เอ่อ เนื้อหาที่อาจารย์ สอนวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ Introduce ของการสร้างแบรนด์ เกือบทั้งหมด ซึ่งก่อนที่เราจะครั้งหน้า ก่อนที่เราจะลงเข้าไปในเนื้อหาของการภาคปฏิบัติเวิร์กช็อปเนี่ย อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ย เข้าใจถึงวิธีคิดในการสร้างแบรนด์ และ การสร้างคอนเทนต์ การมี creativity ที่ดี ในการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์เป็น นัก marketing ออนไลน์ จะเป็น content content จะเป็น คนเขียนบล็อกเกอร์ที่ดีเนี่ย ก็เกิดจากการที่เราสร้างแบรนด์ที่ดี แบรนด์ก็มีหลายประเภท มีตั้งแต่ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ระดับองค์กร แบรนด์ที่เป็น personal brand นะครับ แล้วก็ยังมีแบรนด์ที่เป็นลักษณะ แบรนด์ที่เป็นลักษณะของพวกแบรนด์สินค้าต่างๆ อย่าง personal brand ก็คือบอกความเป็นตัวตนของเราว่าเราเป็นคนยังไง เป็นคนชอบ adventure สนุกสนานไหม หรือ เป็นคนชอบแต่งตัวชอบ ไอ ที ก็จะมี พวก micro influencer หรือบล็อกเกอร์ต่างๆ ที่ลักษณะสร้างแบรนด์ของตัวเองออกมาให้ อย่างที่เราเห็นตามท้องตามยูทูบเบอร์ต่างๆ สร้างแบรนด์ออกมาให้ชัดเจน และก็เป็นตัวตนของตัวเองที่ ให้ลูกค้าจดจำนะครับ ต่อไปข้อที่สาม คอนเทนต์จะต้องล้ำเลิศ เพราะนั้นคอนเทนต์จะต้องล้ำเลิศเนี่ยในการสร้างแบรนด์เนี่ยจะต้องมีคอนเทนต์ที่ดี ต้องมี story นะครับ มีที่มาที่ไปว่า story ของแบรนด์เนี้ยมาจากไหน คิดมาจากอะไร และจุดสูงสุดของแบรนด์เนี่ยเป้าหมายคือต้องการที่จะ สร้างให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจเรื่องอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะมาช่วยทำให้การสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่สี่ เลือกเครื่องมือโปรโมทให้ถูกต้อง ครับ การเลือกเครื่องมือโปรโมทแบรนด์ให้ถูกต้องนะฮะ ก็หมายความว่าการเลือกช่องทางในการโปรโมท การเลือก อ ช่องทางในการที่จะสื่อสารกับลูกค้านะครับ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้ เราก็จะมาชำแหละให้ดูว่า แต่ละเครื่องมือเนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงบนมือถือเครื่องเดียวนะครับ วันนี้ที่อาจารย์แนะนำทั้งหมดเนี่ยฮะจะจะเป็นหลักความคิดและหลักการปฏิบัติในบนมือถือเครื่องเดียวเลยนะครับ ห้า อ่าแบรนด์ที่ดีเนี่ยจะต้องไม่มีการหยุด นิ่งพัฒนาหรือการพัฒนาแบรนด์เพื่อ อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อย่างล่าสุดก็จะมีการเห็นว่า บางแบรนด์ได้มีการเปลี่ยนโลโก้หรือเปลี่ยน สีของแบรนด์ใหม่เพื่อให้เกิดความทันสมัยของยุคยุคยุคนั้นๆไปนะครับ ครับผม ซึ่ง ในการสร้างแบรนด์เนี่ยฮะอาจารย์ก็จะมีคลิปที่เป็นรายละเอียด ให้นักเรียนได้ศึกษาดังต่อไปนี้นะครับ
ก่อนที่เราจะมาเริ่มหัวข้อในบทเรียนที่หนึ่งมือถือสร้างรายได้ในเทรนด์ สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ อาจารย์อยากจะเล่า เรื่องความเปลี่ยนแปลงของกระแสเทคโนโลยีเทคโนโลยีในปัจจุบันก่อนนะฮะ ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสเทคโนโลยีในปัจจุบัน มีผลต่อพฤติกรรมมนุษย์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีทางด้านโทรศัพท์มือถือ ที่มีการพัฒนา ข้ามขั้นไปไกลและรวดเร็วในของแต่ละปี และยังมีโครงข่าย เทคโนโลยี ห้าจี ที่มาช่วยตอบสนองความต้องการให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ทำให้ปัจจุบันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ตอนไหนหรือว่าเวลาไหนเราก็สามารถสร้าง คอนเทนต์หรือรายละเอียด บนมือถือสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ได้ง่ายๆ สำหรับนักเรียนและนักศึกษาคนไหนที่กำลังมองว่า เอ๊ะ วันนี้ บ้านฉันมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีประจำตำบล หรือมีไอเดียในการอยากจะสร้าง สินค้าเป็นเจ้าของแบรนด์ต่างๆ แล้วเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะมา ไขปริศนา รวมถึงวิธีการเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ จะมาช่วย สนับสนุน ต่อยอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนทุกคน ได้เอากลับไปใช้ สร้างสรรค์ให้ตรงกับ ทางที่ตัวเองถนัด ช่องทางที่ตัวเองมีและก็สินค้าที่ตัวเอง มีและอยากจะเป็นอยากจะลองทดลองขายในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่ง วันนี้อาจารย์ ก็ จะใช้แค่มือถือเครื่องเดียวในการ ที่จะ มาสร้างกลยุทธ์ การสร้างแบรนด์ กลยุทธ์การสร้างช่องทางการขาย วิธีการ ถ่ายภาพยังไงให้ปัง วิธีการทำวิดีโอยังไงให้ปัง โดยผ่านเจ้ามือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปดูว่าเจ้ามือถือเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ยังไงบ้างเนี่ย อาจารย์อยากจะแนะนำนักเรียนทุกคน ให้ได้ ทำความรู้จักเรื่องของ Marketing ออนไลน์ด้วยเป็นส่วนเสริม เพื่อที่จะให้เรานั้น เข้าใจถึงกระบวนการในการที่เราจะ สร้างคอนเทนต์ หรือเข้าใจในกระบวนการที่เราจะสร้าง branding รวมถึงการ เข้าใจถึง Customer Journey หรือเส้นทางการเดินทางของลูกค้าในโลกออนไลน์ ซึ่งวันนี้อาจารย์จะเอามาแนะนำให้กับนักเรียนทุกคนได้ พัฒนาและต่อยอด เพื่อประโยชน์สูงสุดในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ของเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามือถือสร้างรายได้นั้น มีวิธีมีช่องทางไหนและอาชีพอะไรบ้างในปัจจุบันที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ สิบวิธีใช้มือถือสร้างรายได้ ปัจจุบันนี้เราก็สามารถหารายได้สร้างวิดีโอคอนเทนต์ผ่าน YouTube ใช้มือถือในการเปิดร้านค้าออนไลน์ หรือใช้มือถือ เป็น คนกดคลิกกดไลค์โฆษณาซึ่งคนกดคลิกกดไลค์โฆษณานี้ปัจจุบันก็ กำลังเป็นอาชีพที่กำลังได้รับความนิยมเพราะว่าหลายๆแบรนด์หลายๆอองค์กรก็ต้องการยอดไลค์และยอดแชร์เพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันนะฮะ และก็ยังมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออาชีพเขียนการเขียนบทความ อาชีพการเขียนบทความนั้นก็เป็นอาชีพที่ กำลังอยู่ในกระแสและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเขียนบทความให้กับอ องค์กรหรือ product สินค้าต่างๆมากมาย นะฮะ แล้วก็ยังมีอาอาชีพส่งสินค้าตาม Marketplace อาชีพอาอาหาร Delivery อาชีพรับหิ้วสินค้าสร้างรายได้ซึ่งเราก็เห็นใน ตลาด Marketplace ออนไลน์มากมายที่มีการรับหิ้วสินค้าและ เอาสินค้ามาส่งให้คุณถึงบ้านนะครับรวมถึงพวกยังมีติวเตอร์ออนไลน์ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่กำลังมาแรง เป็นอาชีพที่ให้ความรู้กับบุคคล และในสาขาอาชีพต่างๆที่ตัวเองถนัด ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การ สอนหนังสือออนไลน์การติว การเตรียมสอบหรือการเรียนดนตรีซึ่งปัจจุบันนี้ ติวเตอร์ออนไลน์ในโลกออนไลน์นั้นมีอยู่เยอะมากทุกแขนงสาขาอาชีพเลยซึ่งอาจจะเป็น อีกอาชีพหนึ่งที่จะมา disrupt วงการการศึกษาบ้านเราได้นะครับในอนาคต อ่า ต่อไปพอเรารู้รู้จักอาชีพ สิบ อาชีพที่จะมาช่วยสร้างรายได้ใน ออนไลน์ผ่านมือถือของเราแล้วเนี่ย เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มอีกอันนึงก็คือเรียนรู้เทคนิคการขายออนไลน์ และเทคนิค การวาง Digital Marketing Landscape ก็คือ Landscape ของทางด้าน Digital Marketing นั้นมีการทำและมีการคิดยังไงเพื่อที่จะ ให้ แต่ละอาชีพนั้นสามารถ ผลักดันเข้าไปถึงจุด ถึงลูกค้า แล้วก็เกิดการใช้ซ้ำเกิดการใช้แล้วทำให้รู้สึก ภูมิใจในแบรนด์ของเรา เรียนแล้วรู้สึกอ๋อฉันอยากกลับมาเรียนอีกนะฮะ พวกเทคนิคต่างๆพวกนี้ก็จะมีอยู่ใน การเรียนการสอนมือถือสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ จากที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนะฮะหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคน ซึ่งปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่า ด้วยกระแสเทคโนโลยีที่มันถาโถมเข้ามาทำให้เกิด ช่องทางการทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมากหรือช่องทางการสื่อสาร ของแบรนด์ช่องทางการสื่อสารของสินค้า ได้ปฏิวัติวงการการขายของใหม่ ยก ระดับการขายของให้ง่ายขึ้นเร็วตรงจุด แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้นักเรียนทุกคน คิดเสมอก็คือ เรื่องของการ ที่เราจะทำยังไงให้สื่อสารตรง เข้าไปตรงจุดตรงเป้า ของลูกค้าต่างหากอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการที่เราจะหารายได้จากมือถือและในโลกออนไลน์ได้นะฮะ ประเด็นพวกนี้ น่าจะต้อง มีการวิเคราะห์และเจาะจงไปเลยว่า เรา จะขายของให้ใคร เรา จะขายบริการให้ใคร และลูกค้าของเราเป็นใคร เราจะต้อง มองให้เห็นและจับจุดให้ได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ข้อเสียของการที่เรามีโลกออนไลน์อยู่ในมือก็คือหมายความว่าเรากำลังจะมี ลูกค้าอยู่แปดสิบล้านคน อยู่ในโลกออนไลน์ ถ้าเราไม่เข้าใจลูกค้าเราจะไม่สามารถที่จะสื่อสาร และบอกสินค้าให้เขารู้จักได้ เพราะมันไม่มีทางที่เราจะ บอกคนแปดสิบล้านคนผ่านโลกออนไลน์ได้ ถ้า เราไม่สาเราไม่มีกลยุทธ์ในการสร้างคอนเทนต์วิดีโอและสร้าง แรงจูงใจให้ scope ของ การยิง ad หรือ scope ของ การเลือกลูกค้ามาเป็นแฟนเพจการเลือกลูกค้าให้ตรงจุดพวกนี้ มันจะทำให้เหมือนกับเราว่าเราหาลูกค้าอยู่ในทะเลซึ่งมันกว้างใหญ่มากนะครับ การที่เราจะหาลูกค้าเจอนั้น มันเป็นสิ่งที่ยาก อาจารย์ก็จะมาแนะนำว่าเราจะมีวิธีการหาลูกค้าจาก ประชากรของประเทศไทยเนี่ยทั้งหมด แปดสิบ ล้านคนยังไงให้ได้ตรงจุดและตรงเป้าและสื่อสารพูดกับลูกค้ายังไงให้ รู้สึกประทับใจในแบรนด์ของเราและเกิดการตัดสินใจซื้อสินค้า นั้นๆของนักเรียนทุกคนนะครับรวมถึงการที่จะเป็น ยูทูบเบอร์ micro influencer หรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับการที่เราจะเป็นนักรีวิวเป็นอะไรพวกนี้ ทุกอย่าง ทั้งหมดนี้ต้องเกิดจากกระบวนการความคิดที่เราจะสร้างคอนเทนต์นี้ให้ใครดู เราจะสร้างสิ่งนี้ ให้ใครทำเราจะสร้างสิ่งนี้ให้ใครและ ผลตอบรับที่ตอบกลับมานั้นมันเป็นไปตาม จุดประสงค์ที่เราอยากได้หรือเปล่า บางคนอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ว่าอุ้ยฉันไม่เคยขายของไม่เคยทำนู่นทำนี่ ก็จะทำแบบสเปซสปะซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เหมือนเรากำลังหว่าน หาเข็มในมหาสมุทรนะฮะซึ่งมันจะใช้เวลาและก็ ไม่ตรงจุดแล้วก็ทำให้ คุณภาพสินค้าหรือว่า บริการของเราที่ออกไปในโลกออนไลน์นั้นนั้นๆไม่ได้รับฟีดการ feedback ที่ดีไม่ effective ไม่เกิดการจดจำที่ดี ในเรื่องของ ประสบการณ์การใช้บริการจากลูกค้าของเรานะครับ ซึ่ง จากบทเรียนทั้งหมดนี้อาจารย์ก็จะมารวบตึงออกมาเป็นเทคนิคง่ายๆให้นักเรียนทุกคนเข้าใจ อาจารย์หวังว่า หัวข้อที่อาจารย์มาบรรยายในวันนี้จะเป็นประโยชน์และก็สามารถสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักเรียนทุกคนไปต่อยอด สร้าง ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองสร้างคอนเทนต์เป็นของตัวเอง สร้าง channel สร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อให้เราทันยุคทันสมัย กับในโลก ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายของรัฐนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ เนื้อหาที่อาจารย์ได้นำมาในการ สอนนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ ลักษณะของแบรนด์ที่ดี การสร้าง แบรนด์ให้เป็นที่จดจำของลูกค้า รวมถึงกลยุทธ์ต่างๆที่อาจารย์ได้แนะนำจาก คลิปตัวอย่างที่ผ่านมานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคน วันนี้อาจารย์ขอจบเนื้อหาของการสร้างแบรนด์ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ